มากับพี่ มากับพี่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้อ้ากูฟรี แต่ละคน แม่งเฮ้ยอัศวินผู้หัวโล้น มากับพี่ มากับลุง มากับพี่ มากับลุงตุ้มมิ้ง พากันมา พากันลงปุ๊บ คือล่วงปั๊บ
ส่งมาแค่คร่าวๆว่าน่าจะเข้าตัวไก่มาเช็ค
ได้ไหมลีเย่ยังทำได้ไหม
ตัวไก่มารัน
เคยมาลันเฉย ต้องถอยทัพมาเล่นข้างนอกแล้ว อยู่ไหน หายละ
หมาหมาหมา เฮ้ย
โอ้ โดน อีกแล้วนะ
นี่ไงนี่ไง
อีกแล้วนะ อีกอีกแล้วนะ
เอาแต่เมื่อกี้อยู่สีดำไม่ใช่หรอ
อีกอีกแล้วนะ อยู่ได้ทุกสีน่ะ
ใช่ไหมพี่
ใช่ เออเมียตามแล้วน่ะ <laughs> เจอรั่ว มัวแต่เซล เมียตาม เออ เมียตามมา จะรั่ว เมื่อกี้ลูกค่ะ เอ้ยไม่ใช่ มันไม่ใช่ลูกค่ะ แคบคนก็เยอะเกิน แล้วลุงได้ไม้ใหม่ยัง
ไม้อะไรเอ่ย
ไม้ไก่อ่ะ
ยัง
เออ ก็ไม่ได้ไปจกอะไรเลย ไม่มีของเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยอุ้มเอ๋อ
เรียบร้อยหนูมีชูชีพ <laughs> ลุง
เออนะ ได้ไปได้
ครั้งแรกที่เราเจอกันก็
ทุกอย่างมีทางออกเสมอ
อย่างนี้แล้วเหรอคือลุงมีช็อตให้หนูแล้วเหรอ
คอนเทนต์ ชีวิตคอนเทนต์
อีกเยอะ
ชีวิตติดกัน
ชีวิตชีวิตคอนเทนต์
ทำไงอะ
ดูทรงแล้วติดหลืบพอๆกับติดหี
โอ้โห เว้ยเออฝั่งนู้นออก
ไหนไหน
ไหมนี่ลุง
ได้ปะวะ
ไหนไหนมาลองดู
อืม
อืม เดี๋ยวเอาเรื่องจริงมาพูดใช่ไหม
อืมอย่าพูดนะ โอ้โหรถพังไอ้เหี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวซ่อมก่อน
เรียบร้อย คือ คือยังมีความพยายามใช่ไหมเนี่ย
มีดิ
นี่นี่ไงมีบันไดลงด้วย ไหนๆก็มีความพยายามพวกหนูก็จะเชื่อมั่นในตัวลุงนะ
ถอยหลังดิถอยหลังถอยหลังขึ้นถอยหลังถอยหลัง
โอเค
ไกลแล้วไกลแล้วต้องถอยถอยชนท่อแอร์
ใช่ได้ซ่อมใหม่อีกแล้วหรือเปล่า นั่นไงล่ะ
ดิลงไหมอ่ะ
ลงทำไมอ่ะ
เอ้า
ขึ้นมา
ก็เห็นลงกัน
เออไม่ต้องลง เย็ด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 โชว์นะอันนี้โชว์นะจะไต่โชว์นะ
เอ้ยจะต่อยนะจะต่อยจะต่อยจะต่อยนะจะต่อยนะ
จะไต่โชว์นะ เย็ดเย็ดเย็ดลงมา
เอ อเอาเอา
เลยไปเลยลงมาเลย ปีนบันไดแล้ว
หนูก็ว่าพรุ่งนี้เช้าก็ไม่แน่น่าลงหนูว่านะ
เออว่ะเอาหลังนี่หลังนี่น้องหลังเอาข้างหลังโอ้
ลุงยังมีความหวังอีกเหรอ
ไปเถอะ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 
โอ้
ไป
ไปเถอะไป
เว้ย
ลงไปเถอะ
เถอะ
ลงไปเบิกรถจบ เอ้ย นี่ไงลงธรรมดาลงไม่จำไง
โอ้ยเกือบตาย
ลุงเอาหัวโล้น ลุงเอาหัวโล้นไถทำไม
โอ้หัวโล้นไถลงอ่ะ
ดีนะไถพื้นไม่ไถอย่างอื่น
ขอเอาหัวโล้นไถหน่อยสิ
โอ้โห พักนะมีลูกมีเมียนะ หลานเองหลานเอง
ไป ไปล่ำมัน
ลุงคุณนี่นะ
น่าอินแน่น่าอินน่าอิน
ไปล่ำ
เออแม่งอยู่แถบเยอะเอาแม่งเนี่ย
หนู stream ทุกวันลุงบอกลุงกับพี่บอกว่าหนูไม่ stream
ใครบอกวะ
ไม่รู้ เบอร์ วัน เราไปปิดคลิปก่อน โดนทืบยับค่ะโดนทืบยับ สวยลง
ไม่ได้อยากปล่อย
ยังยังมีความพยายามในการจะ ติด <laughs> มันตีกูหัวหมุนน่ะ โอ้โห ตัวกูช็อตนี่เมื่อกี้ อ่าพี่กูบู อืม ฟรีแล้วฟรีอีกฟรีเล่าบวก สี่คนได้มาสี่คน สักทีสักทีสักหัวทีกว่ากูจะได้คิว อื้อหือกูเกือบตุย ลุงกูหาย ถอยทับถอยทับกระหนกเกือบเอาเมื่อกี้ ได้ไงวะ นี่ไงโดนโดน เต็ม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 หัวเพื่อน อื้อหือเพื่อนกูร่วงหมดดง อื้อหือ โดนหัวเพื่อนเต็มเต็ม เกมผู้หญิงนี่เล่นเก่ง
โง่นี่เหี้ย
เออ สวยลุง นะ มีเฮียไม้วาร์ป นายบานนะคะฟู่ เอ้าเออดี ดีเซเว่น
โอครับกด Y ครับกด Y
ไว้รออะไร กูออกไปนี่กูจะตุยไหมเนี่ย ออกข้างๆก็ได้ ออกตรงนั้นมันเสี่ยงเกินทุกคน ชัวร์ชัวร์
อืมอีดอก
กูก็บับแรงเกิน
ไปห้าประมาณ
เฮ้ยหมอนี่มันก็บ่นเกิน จะรอดได้ไงวะเนี่ย ยังไงสักหัวสิเธอ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้าเอ้าเอ้ารอดเลยฮะ
อืมอีตอแหล
ไอ้ควาย
แม่งตายอีสัตว์อืม อีตอแหลอีกตัวหนึ่ง
ลุง ลุงกูด่ามันแต่กูโดนมันด่า กูจะรู้อ่ะ หัวกูเพื่อน หัวกูเพื่อน อืมเรียบร้อยเลยกู เรียบร้อยเลยกูเรียบร้อยเลยเกอ นะ นี่กูได้ออกไกลอีกแล้ว โอ้โหโหโห อะ ไอ้ยิดแม่
เฮีย ไปชุบเพื่อนไปไอสัตว์ไปไปชุบเพื่อนไปสามตัวน่ะนอนกองอยู่นะ
แต่เพื่อนเราก็กองกันหมดนะ โอ้ย ไม่ไหว <laughs> ลุง เพื่อนเราเพื่อนเรา เห็นไหม จังหวะนี้
ชุบวีโลน โลนชุบชุบวีโลนคุย โลนเย็ดโลนโลนชุบชุบหน่อยโลนสวย
โดนตื่นเพื่อนตื่น เนี่ยวะ
ทำเหี้ยอะไรอ่ะไอสัตว์ กูหนีแล้ว
ไม่ไม่ลืมบุญคุณเองเว้ยร้อนเพื่อน ชิวเลยเพื่อนเราชิวเลยเพื่อน ไม่เป็นเมียเลยเนี่ย
ตายแม่เย็ด
เฮ้ยมันปลูกกันมาได้ว่ะ อื้อหือ ตายกันเป็นทอด ลุงกูโดนไฟล้านคอก นี่ไงโดนไม้กูสะกิดนี่ไง ตีเคย โอ้ ตัวกูเซเย็ดแม่ ชุบกันยาวๆชุบกันยาวๆ ไม่ชอบเท่าไหร่ไงไม้เนี่ย
เอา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 
เจเจไม่เอา
ว้าย
คนเรามันก็ต้องมีพูดผิดพลาดกันบ้างใช่ไหมทุกคน โลนเอาว่ะ เราสี่คน เอ้า โลนหัวโผล่ โอเค ลุงคือความหวังของชาติ ลุงคือความหวังของชาติ ยังไงซิจังหวะนี้ลุง ลุงโดนไฟลาดคอกแล้วยังไงต่อ เฮ้ย เอาว่ะ หายากนักนะครับ ที่จะออก จะ จะบุกป่าพาดง มันยากซะเหลือเกินนะครับ แล้วเขาล่วงจังหวะนี้ ดงนี้ใครจะไหวนะครับ ฮึบฮึบ ดงนี้ใครจะไหว
หมอจะเข้าไหมครับ
ดงนี้ใครจะไหว ลุ้นจัด จังหวะนี้แหละต้องชุบแล้ว ต้องชุบแล้วต้องชุบเลย โดนเสยก็ค่อยว่ากัน เรียบร้อยแล้วเพื่อนล้น เพื่อนโดนฝากความหวัง จังหวะนี้ แล้วอีกคนที่มัน โดนชุบมันเป็นไหนแล้ววะ ล้นบอกล้นไหวล้นบอกล้นไหว ไฟนี้นะครับยังไหวอยู่ยังรอดอยู่เหลือสองนะเหลือสอง ยังไงเพื่อนเพื่อนเพื่อนลากผมมาอย่างนี้แล้วก็เออสวยอย่างนี้ก็ชุบร้อยเกิดร้อยบอกเลย เกิดร้อยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมซื้อ นี่ สอยห้อยตูดกูไปเลยแล้วกัน พามาอย่างนี้โอ้ตีทีเลือดกู ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยกูพามันวิ่งอ้อมสนามไปรอบนึงเว้ย ตุยเฉย เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเหี้ยหน้าหนังหนี ก็ลืมไปว่าแม่งใส่กรอบแบบนี้มันไม่โดน อืม help me help me please help me please มันชุบยากเลย มันไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อน ใครจะ เกิดไกลนะ ใครวิ่ง ลูกลูก help me
มาแล้วจ้ะ
มาแล้วจ้า
สม
คุยกันเป็นดง ชุบร้อยมาชุบร้อย
เก๋กูไม่ได้มียาวิ่งเหมือนมึงเด้อเจ็บวิ่งไวยังวะ
อืม เดี๋ยวเราพาวิ่งอ้อมสนามรอบหนึ่ง
เออสวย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 วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่ง
มันตามอยู่ปะ
ตาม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  ตาม ก่อน
ตรงนี้แหละ
จุ่มเลยเก๋จุ่มเลย
สวยๆมันไปตามแล้วมันวิ่งไม่ทันหนู ไม้วิ่งวิ่งไม่ไม่ลดไง
เออดี
ไปไปไป พี่ก็วิ่งไปไหน เอ้า ยูฮูยูฮูข้ามาแล้ว
จบเลยมีใครมา
อ๋อ เมื่อกี้อยู่เป็นดงเลย แล้วพี่ข้าหาย
อ่ะ
เอ้า ลุงกระเด็นกระดอนไปไหนหรอเมื่อกี้เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
อะไร ก็อยู่ที่เดิมเลย หลามหลามอย่าหลามมันไม่ใช่หน้าที่มึงหลาม
โอเคโอเคโอเค ไม่โดนเกิดแล้ว
เฮ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> และลุงกูขยันไปล่อตีนนั่นนะประเด็น แล้ววิ่งวิ่งเลี้ยวกลับมาทำไม <laughs> ลุงจะวิ่งมาเพื่อ
แม่งวิ่งไวอยู่คนเดียว
เดี๋ยวหนูเอาให้เดี๋ยวหนูเอาให้เดี๋ยวหนูเอาให้ เดี๋ยวไปก็โอ้โหไม่น่าสู้เลยกู ลุงหนูมีอะไรจะถาม
อะไร
เราจะวิ่งไปล่อเพื่อ
เอ้ายังไม่ต้องตามดิหรือว่ามีส้นตีนก็ต้องล่อตีนนี่
พี่
เมื่อกี้อุตส่าห์เราอุตส่าห์คืนชีพกันได้สี่คนแล้วนะเมื่อกี้
โดนไอ้เหี้ยไม้เลเซอร์ตีตาย
ดี เสียใจไหมพี่เสียใจไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจพ่อมึงสิ
อะไรหาถามดีๆโอ้
มาถามหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
เสือก
มึงอะเสือก
เสือก
มึงอะเสือกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยถามมาพ่อมึงเหรอ
เสือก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 
พวกกูนอนอยู่ดี
เหี้ย
อยากโดนด่ามั้งไอ้ที่นี่เหงาหูมั้งเดี๋ยวกูอวยแยงหูให้ไหม
ได้ครับอยากได้ครับด่าผมหน่อยครับขอแรง
แม่มึงตาย
แม่ไม่รักไงเออเหี้ยลูกกะลี
ๆอุ้ย เฮียเฉียบมากเอือ
อืม
เอือ
มันจะทำอะไรกู อืม กูเกือบโดนจกหัวเมื่อกี้
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไหนปะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไหนเนี่ย ไปแคปเหรอ
ที่เดิมเลยไอเคนยังไม่ตายเลย
อ้าว ทำไมยังไม่ตาย
ตึงอ่ะ
เป็นผีคืนชีพ
เออ ซอมบี้
ลงเล่นถึงกี่โมง
ตีสี่
โอ้ เกินไป
โอ้ไอ้กุย
อืม
โอ้รถ
รถกลับเหมือนคน เอ้ย ไม่ใช่ ยืนเอ็กกันเป็นดง
ไม่ถามมันถามแม่ง
เนี่ย ลุงก็สอนหนูอย่างเงี้ย
เออนะ
ทุกคนเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะคลิป เอาไว้แค่นี้ดีกว่า ไว้เจอกันนะคะ พอเป็นพิธีทุกคน เดี๋ยวถ้าคอมแรงๆ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเยอะๆกว่านี้ให้ดู